สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง บริษัทซาโกรประเทศไทยจำกัด ซิงเกอร์เก็ตริช
เกษตรกรผู้ปลูกส้มนะคะ มักจะเจอปัญหากับโรคระบาดค่ะ จนทำให้บางรายนะคะ ต้องปิดตัวลงเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ซึ่งวิธีหนึ่งที่จะช่วยเกษตรกรได้นั่นคือนะคะ การใช้พันธุ์ส้มปลอดโรคนะคะ โดยเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามในจับกระแสเกษตรกันค่ะ
ค่ะ
จากปัญหาการระบาดของโรคส้มอย่างโรคกรีนนิ่งและโรคทริสเตซาที่ทำความเสียหายร้ายแรงแก่พืชในตระกูลส้มเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ อาทิส้มเขียวหวาน ส้มสายน้ำผึ้ง ส้มเช้ง ส้มโอและมะนาว โดยการระบาดของโรคเกิดจากการติดต่อทางกิ่งพันธุ์และแมลงพาหะ อันได้แก่เพลี้ยไก่แจ้และเพลี้ยอ่อนส้ม ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรง และสร้างความหนักใจให้กับชาวสวนส้มเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ที่สวนส้มได้ปิดตัวลงหลายแห่ง เนื่องมาจากการถูกโรคกรีนนิ่งระบาดเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ถือว่ารุนแรงที่สุด สำหรับอาการของโรคกรีนนิ่งใบส้มนี้จะเป็นโรคจะมีสีเหลืองจนถึงเหลืองซีด เส้นกลางใบจะมีสีเขียว บางครั้งพบว่าใบจะมีจุดสีเหลืองกระจายไปทั่วบนใบ ส่วนมากจะพบกับใบอ่อน ส้มที่เป็นโรคกรีนนิ่งขนาดของใบจะเล็กลงหนากว่าปกติ และปลายใบตั้งชี้ขึ้น ถ้าหากเป็นโรคที่รุนแรง ใบแก่จะโค้งงอผิดปกติ ผลส้มมักร่วงก่อนแก่ และจะพบกิ่งแห้งตายจากส่วนปลายยอด แล้วลุกลามไปทั่วต้น
ทั้งที่ฝางและทั่วประเทศเนี่ยก็คือโรคกรีนนิ่งครับซึ่งทำให้ ต้นตายต้นโทรมแล้วก็การติดผลผลิตน้อย บางทีต้นไม่ยังไม่โทรมแต่ว่าผลผลิตมันเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัด และทางไบโอเทคเนี่ยก็เริ่มเอา ส้มที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่ปลอดโรคมาให้เราทดลองดูซึ่งเราก็ยังมีความเชื่อว่ามันน่าจะเป็นหนทาง ออกทางหนึ่งเพราะว่าทุกวันนี้ส้มในฝางหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นกรีนนิ่งทุกต้น ครับยังไม่มีไม่เหลือที่ส้มที่ไม่เป็นโรค การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเป็นทางหนึ่งที่คัดส้มให้มันปลอดโรคจากโรคตัวนี้
ดังนั้นส้มปลอดโรคด้วยเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของไบโอเทคจึงถูกหยิบยกมาเป็นทางออกให้กับเกษตรกร โดยเป็นการร่วมมือระหว่างนักวิจัยและสวนส้ม เอ็ม เค จังหวัดเชียงใหม่ ในการสร้างต้นพันธุ์ส้มปลอดโรค ด้วยเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เพื่อให้ต้นส้มเหล่านี้มีความสมบูรณ์แข็งแรง และปลอดโรค ซึ่งทุกขั้นตอนตั้งแต่ในห้องปฏิบัติการ การอนุบาลกล้าพันธุ์ จนกระทั่งนำมาปลูกต้องได้รับการดูแลอย่างถูกวิธี
เริ่มจากการใช้เทคโนโลยีพื้นฐานเนี่ยค่ะ เทคโนโลยีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ คือฆ่าเชื้อ เมล็ดนะคะ ฆ่าเชื้อเมล็ดให้อยู่ในสภาพปลอดโรคนะคะจากนั้นเนี่ยเพิ่มขยาย ปกติแล้วเนี่ยต้นส้มเนี่ยถ้าเราเพาะจากเมล็ดในดินธรรมดาเนี่ยจะได้หนึ่งต้นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเมล็ดหนึ่งต้นนะคะ แต่พอเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยจะได้ สี่ถึงห้า ต้นนะคะ เราเลือกต้นที่แข็งแรงที่สุด แล้วก็มาตัดในส่วนปลายยอดที่เป็นส่วนที่ปลอดเชื้อนะคะ จากนั้นเนี่ยเล็กๆนะคะ ส่วนนั้นประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เล็กๆเลยค่ะ แล้วก็มาทำการเพิ่มขยายให้เป็นต้นหลายๆต้นนะคะ จากนั้นเนี่ยทำให้เขาเกิดเป็นรากกับต้นที่สมบูรณ์ แล้วก็เตรียมย้ายออกปลูกนะคะ เวลาระยะเวลาที่ใช้ทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ หกถึงเก้า เดือนนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะย้าย ย้าย ย้ายออกจากขวดเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเราก็ตรวจโรคก่อนนะคะ ก็พบว่าเขาปลอดเชื้อ
เบื้องต้นจากผลการตรวจสอบการติดโรคของต้นส้ม ไม่พบการติดโรคกรีนนิ่งและโรคทริสเตซาในต้นส้มแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามการควบคุมเชื้อก่อโรคกรีนนิ่งและทริสเตซาไม่ให้ทำความเสียหายต่อการผลิตส้มนั้น ต้องเริ่มจากการใช้ต้นพันธุ์ที่ปลอดโรคในการปลูก การเลือกแปลงใหม่ที่ห่างไกลจากแหล่งปลูกส้มเดิม และการควบคุมปริมาณแมลงพาหะ ซึ่งการใช้เทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครั้งนี้ จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นในการขยายต้นพันธุ์ส้มปลอดโรค และเป็นทางออกสำหรับเกษตรกรสวนส้มในอนาคตต่อไป
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวของ The Farmer เกมเกษตรกรปี สอง กันค่ะ